สงคราม สามสิบ ปี เป็นสงครามที่ก่อความเสียหายไว้มากที่สุดสงครามหนึ่งของประวัติศาสตร์ยุโรป สงครามส่วนใหญ่สู้รบกันในดินแดนเยอรมนีและมีผู้เข้าร่วมสงครามจากเกือบทุกประเทศในยุโรป สงคราม สามสิบ ปีเป็นสงครามที่เริ่มต้นจากความขัดแย้งระหว่างศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ในดินแดนแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ทว่ากลับบานปลายและลงท้ายด้วยการต่อสู้เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ทางการเมือง ซึ่งมิได้มีเหตุผลใดเกี่ยวข้องกับศาสนาอีกต่อไป ความไม่ลงรอยระหว่างคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ยังคงดำเนินอยู่เรื่อยมา ก่อนที่พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่หนึ่งจะเสด็จสวรรคต พระองค์ได้ทรงแบ่งดินแดนให้แก่พระราชโอรสทั้งสามพระองค์ ดินแดนส่วนแรกประกอบด้วยออสเตรีย ฮังการี โบฮีเมีย ซึ่งทรงพระราชทานให้แก่พระเจ้าแม็กซิมิเลียนที่สอง และพอพระเจ้าแม็กซิมิเลียนที่สองเสด็จสวรรคต ดินแดนเหล่านี้ก็ตกอยู่ในอำนาจของพระโอรสองค์โต มีพระนามว่าพระเจ้ารูดอล์ฟที่สอง พระเจ้ารูดอล์ฟที่สองพระองค์นี้เคยไปใช้ชีวิตที่สเปนมาก่อน ซึ่งที่นั่นพระองค์ได้รับการอบรมให้เป็นคาทอลิกที่เคร่งครัด ทว่าดินแดนที่พระองค์ได้รับสืบทอดจากพระบิดากลับเต็มไปด้วยผู้คนที่เป็นโปรเตสแตนต์ พระเจ้ารูดอล์ฟที่สองไม่อาจทนได้ จึงทรงใช้พระราชอำนาจกดขี่กดดันพวกโปรเตสแตนต์ที่อยู่ในความปกครองของพระองค์ ทรงประสบความสำเร็จในบางดินแดน แต่ก็ไม่อาจทำให้พวกโปรเตสแตนต์ในฮังการีและโบฮีเมียยอมสวามิภักดิ์ได้ เจ้าชายแมเลียส พระอนุชาของพระองค์ จึงทรงตั้งตนขึ้นเป็นกษัตริย์ ปกครองแคว้นโบฮีเมียและฮังการีแทน ประชาชนชาวฮังการีและโบฮีเมียนั้นไม่พอใจพระเจ้ารูดอล์ฟอยู่แล้ว จึงเปิดใจรับเจ้าชายแมเทียสอย่างง่ายดาย ที่สำคัญคือพระเจ้าแมเทียสให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาแก่ประชาชนของพระองค์อย่างเต็มที่ เมื่อพระเจ้าแมเทียสสิ้นพระชนม์ลง พระราชสมบัติของพระองค์จึงไปตกแก่พระนัดดาในพระเจ้าชาร์ลที่ห้า พระนามว่าพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สอง ซึ่งพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองพระองค์นี้ก็เป็นคาทอลิกที่เคร่งครัดไม่ต่างไปจากอดีตเจ้าผู้ครองแคว้นองค์ก่อน คือพระเจ้ารูดอล์ฟที่สอง ต่างกันแต่ว่าพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองทรงแข็งกร้าวและเอาจริงเอาจังมากกว่าพระเจ้ารูดอล์ฟที่สองมาก เมื่อทรงได้ขึ้นครองราชย์ก็ถึงกับตั้งพระทัยแน่วแน่ว่าจะกำจัดความเป็นโปรเตสแตนต์ออกไปให้พ้นจากอาณาจักรของพระองค์ให้จงได้ สงคราม สามสิบ ปีจึงเกิดขึ้น สงคราม สามสิบ ปีในช่วงแรกคือปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันหก ร้อยยี่สิบห้า พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองทรงก้าวขึ้นมาในฐานะกษัตริย์พระองค์ใหม่ ทรงสั่งให้รื้อถอนและทำลายสถานที่ทางศาสนาของพวกโปรเตสแตนต์ในอาณาจักรของพระองค์ให้หมดสิ้น ยังผลให้พวกชาวโบฮีเมียไม่พอใจ และรู้สึกถึงความไม่มั่นคงปลอดภัยของพวกตน จึงออกมาประท้วงพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สอง พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองไม่ทรงฟัง ซ้ำยังรับสั่งให้สลายการชุมนุมนั้นเสีย ทำให้พวกโบฮีเมียยิ่งโกรธแค้น จนเกิดการปะทะกันระหว่างประชาชนโบฮีเมีย และทหารของพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองขึ้น ความขัดแย้งทวีความรุนแรง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ชาวโบฮีเมียก็ประกาศขับไล่พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สอง ออกจากการเป็นพระราชาแห่งโบฮีเมีย และร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวของพวกตน พร้อมกับเชิญเฟเดริกที่ห้า เจ้าชายอิเล็กเตอร์แห่งพาลาติเนต ซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มโปรเตสแตนต์ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แห่งโบฮีเมียแทน แน่นอนว่าพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองต้องไม่ทรงยอม เพราะพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองมีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่งสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งอาณาจักรโรมันอาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในเวลานั้นเสียงของอิเล็กเตอร์ที่มีสิทธิ์จะเลือกตั้งสมเด็จพระจักรพรรดิได้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายคาทอลิกสามเสียง และฝ่ายโปรเตสแตนต์สามเสียง และอีกหนึ่งเสียงของโบฮีเมียจะเป็นเสียงชี้ขาด หากเฟเดริกที่ห้าแห่งพาลาติเนตได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แห่งโบฮีเมีย พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองก็ทรงหลุดจากตำแหน่งสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งอาณาจักรโรมันอาศักดิ์สิทธิ์ทันที ด้วยเหตุนี้จึงทรงรีบสวมมงกุฎก่อนที่บรรดาอิเล็กเตอร์อื่นๆจะทราบข่าวว่าอิเล็กเตอร์เฟเดริกขึ้นมาเป็นกษัตริย์แห่งโบฮีเมียแล้ว จากนั้นพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองก็ทรงประกาศว่าการกระทำของพวกโบฮีเมียนั้นถือเป็นกบฏ แล้วจึงทรงรวบรวมกองทัพของพระองค์ขึ้นมา หลังจากการปราบปรามเสร็จสิ้นลง พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองยังคงเดินหน้าทำตามนโยบายด้านศาสนาของพระองค์ต่อไป พระองค์ทรงห้ามการนับถือศาสนาโปรเตสแตนต์ในโบฮีเมีย ประชาชนชาวโบฮีเมียหลายคนถูกฆ่าตาย นอกจากนั้นยังทรงริบเอาสมบัติของประชาชนโดยเฉพาะผู้มั่งคั่งมาเป็นของพระองค์อีกด้วย สงคราม สามสิบ ปีช่วงที่สอง ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า พระเจ้าคริสเตียนที่สี่ แห่งเดนมาร์กก็ส่งยกทัพมายังดินแดนของเยอรมันทางภาคเหนือเข้าปะทะกับกองทัพพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สอง ที่มีอัลเบิร์ตแห่งวอลเลสไตน์เป็นผู้นำทัพ และกองกำลังสนับสนุนจากแม็กซิเลียนแห่งบาวาเรียที่มีทิลลี่เป็นแม่ทัพคนสำคัญ ผลปรากฏว่ากองทัพพระเจ้าคริสเตียนที่สี่ไม่อาจต้านทานกองทัพของพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองได้ จากนั้นอีกสามปีต่อมาพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองก็ส่งยกทัพไปตีเดนมาร์ก พระเจ้าคริสเตียนที่สี่ทรงยอมศิโรราบแก่กองทัพเยอรมัน และทำสนธิสัญญาสงบศึกลูเบก โดยมีใจความสำคัญว่าเดนมาร์กจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเยอรมันอีกต่อไป สงคราม สามสิบ ปีช่วงที่สาม คือปีคริสตศักราช หนึ่งพันห หกร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า สวีเดนและฝรั่งเศสเฝ้าจับตาความเคลื่อนไหวดังกล่าวอย่างใกล้ชิด ทั้งสองประเทศต่างรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองทรงกระทำต่อชาวโปรเตสแตนต์ และอีกเรื่องที่ทำให้สวีเดนและฝรั่งเศสกังวลมากก็คือ การขยายอำนาจของราชวงศ์ฮับเบิร์ก ที่พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองกำลังมั่นหมายที่จะทำให้สำเร็จ โดยการเปลี่ยนกฎเกณฑ์การสืบทอดตำแหน่งกษัตริย์ในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ สวีเดนกับฝรั่งเศสจึงเจรจาตกลงเป็นพันธมิตรเพื่อแก้ปัญหานี้ สงครามในช่วงที่สามจึงเกิดขึ้นโดยมีกองทัพของสวีเดนเป็นผู้ทำศึก กำลังพลของสวีเดนราว เจ็ดหมื่น นาย นำโดยพระเจ้ากุสตาวุส อดอลฟุส กษัตริย์แห่งสวีเดน ได้ยกพลขึ้นบกแถบเมืองสเตติน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด กองทัพของพระองค์ส่งรบชนะกองทัพของทิลลี่ จากนั้นพระเจ้ากุสตาวุสจึงทรงเคลื่อนทัพต่อไปถึงเยอรมันตอนใต้ การสู้รบดำเนินต่อไปในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นต่อของฝ่ายสวีเดน พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองทรงเห็นแล้วว่า ฝ่ายของพระองค์กำลังได้รับความลำบาก จึงรับสั่งให้วอลเลนสไตน์กลับมามีอำนาจในกองทัพตามเดิม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง พระเจ้ากุสตาวุสได้มาประจันหน้ากับวอลเลนสไตน์ในการรบที่ลุเซน สถานการณ์อันเป็นต่อของฝ่ายสวีเดนพลิกกลับเมื่อพระเจ้ากุสตาวุสทรงถูกกระสุนปืนของวอลเลนสไตน์สิ้นพระชนม์ในที่รบ ทำให้กองทัพของสวีเดนต้องวางมือจากการรบ และทำสนธิสัญญาสันติภาพปรากในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ถือเป็นการสิ้นสุดสงคราม สามสิบ ปีในช่วงที่สาม สงคราม สามสิบ ปีในช่วงที่สี่ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด พระนางคริสติน พระราชธิดาของพระเจ้ากุสตาวุส ทรงปรารถนาที่จะแก้แค้นให้พระบิดาและหวังผลประโยชน์ทางการค้า แถบทะเลบอลติก จึงร่วมมือกับวอลเลนสไตน์ จึงร่วมมือกับวอลเลนสไตน์ ทว่าแผนการนี้ถูกล่วงรู้เสียก่อน วอลเลนสไตน์จึงถูกลอบสังหารสิ้นชีวิตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ แต่พระนางคริสตินก็ประสงค์จะทำศึกต่อไป ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด พระจักรพรรดิเฟอร์ดินานด์ที่สองแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ผู้ก่อสงคราม สามสิบ ปีมาตั้งแต่ช่วงแรกได้เสด็จสวรรคต พระโอรสของพระองค์คือพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สามจึงขึ้นสู่พระราชบัลลังก์ สงครามดำเนินต่อไป สวีเดนได้รับชัยชนะที่ไลซิก อีกครั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ต่อมาฝรั่งเศสซึ่งขณะนั้นอยู่ในการปกครองของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสาม ก็ได้ส่งกองทัพเข้าร่วมด้วย โดยชักชวนให้เนเธอร์แลนด์มาร่วมเป็นพันธมิตร ส่วนฝ่ายของพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สามมีสเปนเป็นพันธมิตร ในที่สุดชัยชนะก็ตกเป็นของฝรั่งเศสและสวีเดน การเจรจาสันติภาพที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ติดขัดด้วยเหตุหลายประการ จึงมาสำเร็จลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหก กร้อยสี่สิบแปด เป็นสัญญาสันติภาพแห่งเวสต์ฟาเลีย สงคราม สามสิบ ปียังความเสียหายให้แก่ประเทศต่างๆในยุโรป โดยเฉพาะเยอรมัน ซึ่งต้องกลายสภาพเป็นสนามรบอยู่นานถึง สามสิบ ปี หลังสงครามเสร็จสิ้นลง เยอรมันต้องประสบกับความย่อยยับในเกือบทุกด้าน ทั้งเศรษฐกิจ การค้าขาย เกษตรกรรม สังคม และการเมือง เป็นประเทศที่ยากจน และล้าหลังยิ่งกว่าประเทศอื่นๆในยุโรป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ